ยี่สิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทอบมัน จำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ เข้าไปที่ Workflow คลิกเลือกใบวางบิล เล่มเอกสารจะใช้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ทางโปรแกรมเตรียมมาให้เป็นหลักนะคะ คลิกโอเค เข้ามาแล้วจะยังไม่มีเอกสารใดๆให้เราไปกด เอฟ สาม เพิ่มเลยค่ะ วันที่เราจะใส่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ห้าเก้า ค่ะ รหัสลูกค้าจะเป็น ซี ศูนย์สาม ค่ะ ชื่อย่อลูกค้าจะเป็นบริษัทอบมัน เลขที่อ้างอิงเราจะใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ เราจะเลือกเลขที่อ้างอิง เราจะเลือกเลขที่อ้างอิงทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วก็กด Enter เลือกค่ะ ก็จะขึ้นมา เสร็จแล้วก็ให้เราไปกด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ จะขึ้นมาว่าให้เราพิมพ์เอกสารก็ตอบ No เลยค่ะ แล้วก็กด Escape ออก แล้วก็กด Escape ออก